สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง มาจ่มไปร้องไปมื้อนี้มื้อนี้สิจ่มว่าอิหยังสิร้องว่าอิหยังมาเบิ่งแมวซะก่อนมาจ่มไปร้องไปมื้อนี้โอ้ยอันนิงอันนิงเพราะว่าเพิ่นอันนิงสุดหล่อจ่มไปร้องไปมื้อนี้สิว่าจั่งใดมื้อนี้ฝนตกแล้วฝนตก ฝนตกก็เลยมาเฮ็ดคลิปอีกแล้วบ่ทันได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อแล้วคลิปจ่มไปร้องไปนะมื้อนี้สิจ่มไปร้องไปเรื่องอิหยังจ่มไปร้องไปเรื่องอะไร จ่มไปกับแมว จ่มไปกับแมว จ่มไปร้องไปเอากัดลงไป กัดลงไป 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 จ่มไปร้องไป จ่มไปร้องไปโอ้ยตาผู้ใดมองแมวนั่นน่ะ จ่มไปร้องไปพี่น้องบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วจ่มไปร้องไป เบิ่งแมวข่อยไป เบิ่งแมวข่อยไป เบิ่งแมวข่อยไปบัดนี้เบิ่งแมวข่อยไป จ่มไปร้องไปเอาเอาเล่นกัน เจ้าเบิ่งโลดมันบ่หลับบ่นอนดอกอีหลีจ่มไปร้องไปวันนี้เฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยังลูก โอ้โอ้ my love for you ปาปีนานานาลายมีลาลาชาติก่อนถ้าบนกันไว้ก็คงหนีไปไกลฟ้าพี่จะกลับมาหาอีกครั้งสามปีว่าซั่นมื้อนี้ร้องเพลงหยังน้อจ่มไปร้องไป ถึงจะโทรให้ตายก็ยังไม่หายคิดถึง ถึงคิดแล้วก็ถึง ก็ยังเป็นแบบนี้ แค่วางสายนาทีหนึ่ง เหมือนไม่ได้คุยเป็นปี เป็นเพราะใจฉันมีเธอตลอดเวลา เป็นเพราะว่ารักเธอ เลยอยากโทร โทรกับเธออีกทีเพื่อใจ มันจะหายคิดถึง อ้าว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 ร้องไปจ่มไปร้องไปจ่มไปพี่น้องจ่มไปร้องไปตัวเนาะอ้าวเขากำลังเล่นมวยปล้ำกันเด้พี่น้อง <laughs> แมวข่อยมันหมดนั่นดอกร้องไปจ่มไปอ้าวคุณนี่เกิดอะไรขึ้นพี่น้องโอ้ยโอ้ยคิดฮอดเจ้าคิดเขาบ่แซ่บคิดฮอดแหนมเห็นก็แหนมเห็นแต่หน้าเจ้าแต่ในความเป็นจริงเจ้าต้องกลายเป็นของเขาทิ้งอ้ายความเศร้ากับก้อนน้ำตาสาธุเด้อถ้าเขานั้นถิ่มเธอไปถ้าเขาเฮ็ดเจ้าเสียใจฮู้เอาไว้เด้อว่าอ้ายยังคิดฮอดอยู่เด้ออ้ายยังคิดฮอดเสมอใจอ้ายนั้นมีแต่เธอฮักเจ้าหลายว่าอ้ายสากรคิดฮอดจนหลอนคำแพงอ้ายก็เลยแซงบ่ได้เพลงพี่น้องจ๋าได้แต่จ่มไปร้องไปได้แต่จ่มไปร้องไปได้แต่จ่มไปร้องไปโอ้ยบ่ได้เพลงบ่ได้เพลงเว้ยเบิ่งเบิ่งแมวข่อยพุ่นน่ะเลียนเสียงแมวแมว <laughs> มามามาจ่มไปร้องไปจ่มไปร้องไปบ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อแล้วนะจ่มไปร้องไปข่อยนะ